เหี้ย
อืม
ต้องตัดนะ ของ
อันนี้ใช่ไก่ชนไหม
ใช่ครับ
เคยชนะบ้างปะ
ชนะครับไอแดงสุรินทร์ วันนี้ก็ชนะมา3ไฟต์ครับ
อ๋อ
นี่แม่มีแต่แม่แพง
หักคอตายไหม
โอ้โหตาย
เคยไหม
อะไรนะพี่
เคยหักไหม เราไม่อยากทำร้ายมันใช่ปะ
ครับมันแพง
ก็หักแล้วก็ไปทำกินไง
ไม่เอา
ทำไม่ลงเนาะ